เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลยซื้อเลือกใช้ครับรถสวยเดิมๆบางๆ Toyota vios ครับปี 06 1.5e โฉมไฟหยักแล้วครับ Minor Change แล้วสวยพร้อมใช้ เครื่องดีนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหล วิ่งทางไกลได้สบายห้องเครื่องสวยสะอาดเลย คันหน้าเดิมๆบางๆรูน็อตยังกลมรอยพับรอยอักอยู่ครบ หน้าหลังเดิมๆเช่นกันยางอะไหล่อุปกรณ์ก็มีให้ พร้อมใช้งานนะครับพร้อมเที่ยวพร้อมโชว์ครับ กับราคาเบาๆ 69,000 บาทนั่นเองรถสวยสมบูรณ์ครับ 69,000 บาทราคาหลักหมื่น ครับใช้งานทั่วไทย ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยจะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ